ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาตามแนวทางของปู่เครือเขาหลงนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับแนวทางของปู่เครือเขาหลงจะเป็นแบบไหนแต่ที่เรารู้ปู่บอกว่าเข้ามาทุกงวดนะครับ ครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของปู่เครือเขาหลงกันครับผม
ไหนเนาะ
นมัสการครับปู่
ครับ
โอ้ไม่ได้มาหานานครับไม่ได้มาหานานครับปู่
มันสิมาได้บ่ งานเราหลายหลายเดือนแล้วเนาะ
ครับ
อืม
แต่งวดมันออกกัน อิหยังอ่า ศูนย์เก้า เจ็ดอิหยังพุ่นน่ะ
ครับ
ครับ
อืม โดนเติบแล้วเนาะปู่เนาะ
มันหลงเครือเขาหลงอยู่นี่แหละครับ
อืม เออมามาหลงเครือเขาหลงหมู่นี้ก็บ่ได้ไปไส สิได้เอาใส่กระเป๋าไปนำอยู่บาดนี้
ครับ
ครับ งวดนี้ว่างวดว่างหันก็
อืม
ซื้อให้ให้โยมเขาน่ะ
อ๋อ
สองสามหกมันไปออกตาราง
โอ้ ครับผม
บัดนี้ศูนย์หกก็บ่มัก
เออ
อืม
บ่มักล่างก็ซื้อบนเด้อสูว่าซั่นมั้นยังยังอยู่
โอ อืม ไปซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ เอ่อ ซื้อแต่ลอตเตอรี่
แม่น
ครับ
ครับอืม
กับเจ็ดศูนย์หก
ครับ
ตัวตัวหน้ากับตัวหลังมันหมด
อื
โอ้โธ่
ม
ครับผม
ก็ ห้องท้องแหน่อยู่ดอกว่าได้ห้าหกใบนี่ล่ะ
เออ ได้รองท้องอยู่ว่าซั้น
เดี๋ยวได้ทองทองอยู่นะปู่
<laughs>
งวดก่อนก็ได้ตัวหน้า
ครับ
อืม ครับผม
เข้าทุกงวดเลยเนี่ยปู่
เข้าทุกงวดแหล้วครับ
แปดห้าเก้า
ครับ
อืม
กับสองแปดเก้า
ครับ
ครับผม
งวดก่อนก็ได้ตัวหน้า
อืม
งวดนี้ก็มักแต่ตัวตัวหลังนั่น
ครับ
เอ่อ สอง เอ่อห้าสองเก้า
อืม
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
งวดวันที่หนึ่งเนี่ยบ่ค่ะปู่
ตัวหน้ามัน
ตัวหน้ามัน
ตัวหลังมันนั่น แปด สองเก้า
แปดสองเก้า ตัวหลัง
ตัวไหนยังอะค่ะ
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้ากับแปดสองเก้า
อืม หกตัว
ห้าสอง
หน้าหลัง
เก้าแปดสองเก้าเออหกตัว
เก้าเป็นเลขหกตัวบ่ค่ะ
ขีดขีดขีดกลาง
อันนี้เรียกว่า
ขีดกลาง
อันซุมลอตเตอรี่
นะคะยังก็ค่ะ
แปดสองเก้า
แปด สองเก้า
ตัวบนตารางอัน
ลงแปดสองเก้า
อันนั้นแม่น มักแปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แปดเก้า
เจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดเก้าแปดเก้าแปดเจ็ดนี่ล่ะสามคู่นี่
แปดเจ็ดโอ้
ครับ
วันบ่หนีจากรอนี่ล่ะ
โห
เออ
ครับผม
จากวันพุธ
ครับ
อืม
คันหาก็มามาหาแปด
อืม ครับผม
หาเก้า คันมันหามา
อืม
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้า
นอกนั้นไปไสบ่ได้
ห้าแปด
ตัดเลขสองตัวนะครับ เอฟซีครับ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
แปด ห้าเก้า ปู่นิมิตดีบ่ค่ะ
ก็
เลขชุดนี้ฝันดี
เมื่อคืนฝันว่าเขาซื้อรถมาให้ครับ
โอ้โธ่
ก็บัดนี้ก่อนสิออกไปพู้นบ้านพี่สาว โทรมาถาม
ครับ
น้องพระเอารถใหม่บ่ซั้นเอื้อยสิเอารถคันนี้ไปเทิร์นให้ว่าเขาโทรมา
อ๋อ อ้อ
เออมาสั่งกูว่าแต่น้อมาบัดนี้มาพ้องูสิงตัวบักใหญ่หนึ่งรถก็เลย
โอ้ ครับผม
อืม
หมานแล้วเด้อกูว่าซั้นโทรลอตเตอรี่เขาแล้วล่ะว่า
โอ
ครับ
นั่น้ตัวหน้าตัวหลังนั่นล่ะ
โอ้ทะเบียนตัวนี้บ่ปู่
โอ้
บ่
อ๋อ ติ
อันรถคันนี้มันบ่ทันได้พ้อมังมาน่ะ
อ๋อครับ
อันนี้ซื้อก่อน
ครับ
โทรสั่งเขาแต่มื้อก่อนนี่ล่ะตั้งแต่
อืม อืม
นี่พู้นก็มาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับผม อืม
มันสิบ่หมานอีหลีบ่น้อสิบ่ได้ป้ายแดงคือเอื้อยบ่น้อ
เฮ้ย <chuckles> ห้าสองแปด
<laughs> ได้ป้ายแดงแล้วเด้
ห้าสองเก้าวงกลมไว้หน่อยครับ
เออ เออ
ห้าสองแปด
โยมพี่สาวเลาก็ออกรถป้ายแดงเลยเลาก็ไลน์มาให้เบิ่ง
ครับ อืม
อืม
แปดแปดแปดเก้า
อืม
ทะเบียนเลาแปดสามตัว
แปดแปดแปดเก้าสามตัว
โอ้แปดเก้ามีอยู่ครับแปดเก้า
รถทะเบียนเอื้อย
แปดเก้ามีอยู่ค่ะ
แปดเก้ามีแล้วเออ
นั่นล่ะ
โอ้ อืม
เพิ่นมาเอื้อยที่นี่ว่าซั้นเมื่อคืนนี้บัดนี้เลาก็โทรมาอีหลี
ครับ
ครับ
ว่าคันนี้มันร้างดู๋ว่าซั้นเดี๋ยวเอื้อยสิอั่นเอาไปเทิร์นให้ได้บ่ว่าซั้นเพราะว่าชื่อเลา
เออ เออ
โอ้ ทะเบียนคันนี้
คันนี้
คันคันนี้
อืม คันนี้
อืม
บ่บ่แม่นทะเบียนคันนี้เดะ
เออ
ทะเบียนคันใหม่ของเลา
ทะเบียนคันใหม่แต่
โอ้ครับ
เออเลาออกใหม่
ว่าเพิ่นว่าสิเอาคันนี้ไปเทิร์นให้
สิไปเทิร์นให้ใหม่อีก
อืม ทะเบียนหยังล่ะปู่คันนี้
คันนี้มันสี่สามหกหก
สี่สามหกหก
สามหกหก
อืม
ทะเบียนคันนี้
อืม
สี่สามหก
ทะเบียนรถเนาะค่ะ
อืม ทะเบียนรถ
งวดอั่นในอั่นแปดห้าเก้านั่นแม่นพ้อตัวเงินตัวทองแล่นกายไปทางหน้า
อืม
นั่นได้
ครับ
สี่ใบตัวหน้ามัน
สี่ใบ ป๊าดโธ่
อืม
อ่า
งวดศูนย์ศูนย์เก้านี่นะมันแปดใบ
ศูนย์เก้าแปดใบ โอ้ ปู่
เอ๊ะ เจอของแท้นะ
เออเจอของแท้ปู่ได้หนัก
ได้
ๆ นั่นตัวนี้
ตัวล่างกับอันทางใต้
ครับ
เออ
ได้อั่นสาม
ได้สามใบอีก
<chuckles>
โอ้
โอ
โถ่ ๆ ๆๆ
้
อืม ได้สามตัว
ครับ
ได้ทั้งสามตัว ได้ทั้งสองตัว เอฟ ซี ครับ
งวดเมื่อกี้ทั้งบนทั้งล่างนะปู่เนาะ
อืมเมื่อกี้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ว่างหั้นโอ๊ย
อืม สนุกเลย <laughs>
เอ้าจั่งซั้นล่ะลูก
ครับผม
เออ
วันมันบ่หนีจากนี้ดอก
ครับ
อืม
สาธุ
หลังจากหั้นมาฝันดีเลยบ่ปู่ แต่ต่อฝันบ่
แต่ว่ามันไคอยู่เดะล่ะ
อืม
งวดอั่นศูนย์เก้านั่นก็ฝันว่าเขาลาบเนื้อมาถวายอยู่นี่
โอ้โฮ
อืมบ่ได้มาเนาะ
อืม
อืม
ใจจดใจจ่ออยู่ว่าสิมามื้อ
งวดของศูนย์เก้า
เออ
ครับ
ของศูนย์หกนั่นบ่มัก
ครับ
อ๋อ
อยากเข้ามาอยู่ปู่กลัว
บอกเขาซื้อแต่บน
อืม
ครับ
บนเด้อมันบ่ลงดอกล่างว่าซั้น
ครับ
ศูนย์หกว่าซั้น
เออ
ครับ มาไม่เจอ
อืม
แม่นอีหลีบ่ใครได้อยู่ลาง
ปู่ก็เลยนะครับ อืม
อืม
เที่ยก็ได้ไปประชุม
ครับอือ
ครับ
ๆ ๆก็สิได้
ลางเที่ยไปงานศพจั่งซี้ล่ะ
โอ
ครับ
้
ฮ้วยสิได้เข้ามาหาปู่ดู๋ดู๋ตั่วบัดนี้แหม
นี่ยังว่าเดะกลับมาแล้ว มันอย่ามาดูหลายอยากอาย
เออ เราผ่านไปผ่านมา
<laughs>
มันสั่นมันถูกแนวนี่จักเป็นจั่ง
มันสั่น
<laughs> เออมะมะ
ใดเหี่ยแตกเหี่ยแตนเขา
มาดู๋ตั่วปู่มันค่อยบ่สั่น โดนโดนมาเทื่อหนึ่ง <laughs>
บ่
เอาเฮ็ด
บ่แม่นสิอั่น
แต่
ค่ะขอบ
โยมมา
ขอบคุณปู่เด้อค่ะ
อาบน้ำ
ครับ
ครับ
ก็อาบแล้วก็ผูกแขนผูกหยังก็ไปไม่ออกฟ้าวไปมันสิหลงกุฏิปู่ว่าซั้น
<laughs>
ได้ไล่ไปคือซุเที่ยแล้วสูเอ้ย
ครับ <chuckles> อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับ
ครับเป็น
ค่ะ
เนาะ
แนวทางของปู่ครับมื้อนี้
ก่อนนี้ก็ส่งลงเทพ
ครับผม
มันก็
อืม ครับผม
นี่เนาะ
โอ้ ตัวเลขปู่นี้ส่งลงกรุงเทพเลยเหรอครับปู่
ส่งไปลูกหลานอยู่กรุงเทพ
โอ้ ลูกหลานอยู่
โอ้
อืมลูกหลานเพิ่นดึงลอตเตอรี่
กรุงเทพ ครับ เพราะว่าทางพู้นลอตเตอรี่หลาย
ส่งให้เขาซื้ออั่นใต้ดินก็แล้วแต่เขาสิซื้อดอก
อืม
อืม
ครับผม
ขายลอตเตอรี่หลายทางพู้นบ่ยากครับ
ปู่สิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
บ่
แล้วเลย
คือไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับปู่
ปล่อยเลยเลยไปเลยปูน
อือ
อืม
บ่มีโค้งสุดท้าย
อืม
ฝังรากแก้วไปโลด
ค่ะ
ฝังรากแก้วไปรถ
<laughs>
เอาค่ะว่า
นี่รถพี่สาว
ปิด
ครับ โอ้ คัน
นี่รถมา
คันป้ายแดงบ่
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับผมก็มีห้าสองเก้า แปดสองเก้านะครับแปดเก้าเจ็ดเก้า แปดเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับผมเป็นแนวทางของปู่เครือเขาหลงนะครับเนาะส่วนทะเบียนรถ สี่สามหกหกนะครับพิจารณาดูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับโอ้ยลมแรง <laughs> เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ